สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันแพรวพยากรณ์ สำหรับคลิปนี้นะคะ ดิฉันก็จะมาพยากรณ์ดวงชะตาประจำเดือนมิถุนายน สองห้าหกสาม ให้กับชาวลัคนาราศีตุลค่ะ โดยดิฉันใช้หลักการลัคนาตามแบบโหราศาสตร์ไทย แต่ถ้าคุณไม่ทราบลัคนานะคะ คุณก็สามารถใช้ราศีในการรับฟังได้เช่นเดียวกันนะคะ แต่ก่อนที่จะไปฟังคลิปคำพยากรณ์ แพรพยากรณ์ขอให้ทุกคนช่วยกดติดตาม กดไลค์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้แพรพยากรณ์ด้วยนะคะ เอาละค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราไปฟังคลิปคำพยากรณ์ของชาวลัคนาราศีตุล ประจำเดือนมิถุนายน สองห้าหกสาม กันเลยค่ะ สำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะคะ ดาวเจ้าเรือนตนุหรือดาวเจ้าตัวของคุณนั่นแหละค่ะ ก็คือดาวศุกร์ ได้โคจรไปอยู่ในภพสุภะ ซึ่งภพสุภะหมายถึงสิ่งที่น่ายินดี ข่าวดี หรือความรู้สึกสบายใจ ซึ่งส่งผลอย่างน้อยที่สุดนะคะ การที่ดาวเจ้าตัวของคุณโคจรไปอยู่ในภพสุภะนั้น ส่งผลให้คุณมีความสบายอกสบายใจ คุณจะรู้สึกสบายอกสบายใจมากกว่าช่วงเดือนที่ผ่านๆมาค่ะ และแน่นอนที่สุดค่ะ สำหรับในเรื่องของการงานของชาวลัคนาราศีตุล ถ้ามองกันให้ดีๆนะคะ ดาวเสาร์ที่เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุ ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีด้วย อยู่ในเรือนของตัวเองนั้น ได้เล็งไปยังเรือนการงานของชาวลัคนาราศีตุลนะคะ และการที่ดาวเสาร์ที่ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี แล้วเล็งไปยังเรือนการงานของชาวลัคนาราศีตุลนั้น ส่งผลให้ชาวลัคนาราศีตุล คุณจะมีแพลนหรือว่ามีการวางระบบในเรื่องของการทำงาน หรือมีช่องทางต่างๆในการทำงานค่ะ หลังจากช่วงเดือนมิถุนายนตรงนี้ไปแล้วนะคะ ซึ่งก็แน่นอนค่ะว่าการงานของคุณจะได้รับความสำเร็จอย่างดีนะคะ ไปตามลำดับค่ะ ซึ่งการที่ดาวเสาร์โคจรอยู่ในภพพันธุ หรือภพที่สี่นี้ ในทางโหราศาสตร์ภารตะฮินดู เรียกการโยกเกณฑ์แบบนี้ว่า ปัญจมหาบุรุษโยกค่ะ และไม่ใช่ดาวเสาร์ดวงเดียวนะคะ ที่ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี ยังมีดาวพุธที่ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีด้วยนะคะ และไปอยู่ร่วมกับดาวศุกร์ที่เป็นดาวเจ้าเรือนตนุรักษ์ของชาวลัคนาราศีตุล ส่งผลให้คุณจะทยอยได้รับความสำเร็จในเรื่องต่างๆ แต่ลึกๆแล้วนะคะ ชาวลัคนาราศีตุลคุณยังคงมีความกังวลใจ มีความไม่สบายใจเกี่ยวกับช่องทางโอกาสต่างๆ ที่เกี่ยวกับในเรื่องของอนาคตข้างหน้าค่ะ ซึ่งชาวลัคนาราศีตุลบางท่าน ประสบปัญหาเกี่ยวกับงานที่หนึ่งมีการชะลอตัวนะคะ แต่บางท่านค่ะ ก็หันมาลงแรงลงมือกับงานที่สอง และก็น่าแปลกก็คือ คุณมีความสำเร็จในเรื่องของการงานที่สองเกิดขึ้นนะคะ สำหรับคนที่ลงมือทำงานที่สองค่ะ และสำหรับเดือนมิถุนายนนี้นะคะ ชาวลัคนาราศีตุลคุณจะมีความสำเร็จในเรื่องของการงาน ตั้งแต่ช่วงประมาณวันที่หนึ่งถึงวันที่ห้ามิถุนายน การติดต่ออะไรก็ตามนะคะ จะมีความสำเร็จดีมากค่ะ และอีกช่วงหนึ่งก็คือวันที่ สิบหก ถึงวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนนะคะ เป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีตุลจะได้รับความสำเร็จในเรื่องของการงานเป็นที่น่าพึงพอใจเลยทีเดียวค่ะ แต่คุณก็จะกลับมาจุกจิกใจในเรื่องของบริวารนะคะ ในช่วงประมาณวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนค่ะ แพรพยากรณ์ก็พยากรณ์ไว้ให้ตรงนี้นะคะ เพื่อที่ชาวลัคนาราศีตุลจะได้มีการวางแผนในการดำเนินกิจการงานของคุณนะคะ และนอกจากนี้ค่ะในช่วงครึ่งเดือนแรกของมิถุนายนนะคะ ดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนราพะโคจรไปอยู่ในภพวินาศนะคะ แพรวขออธิบายให้ฟังแบบนี้นะคะว่าการที่ดาวอาทิตย์โคจรในลักษณะแบบนี้ ดาวราพะไปอยู่ในภพวินาศส่งผลให้ชาวลัคนาราศีตุลแม้ว่าในเรื่องการเงินของคุณนะคะ คุณจะไม่มีความเดือดร้อนค่ะ แต่คุณก็ไม่ได้มีเงินเก็บหรือว่ามีเงินสดติดตัวนะคะ เงินของคุณจะถูกนำไปใช้ในการแก้ปัญหาในเรื่องเก่าๆ หรือว่าอาจจะเป็นการนำไปลงทุนก็ได้นะคะ แต่ความโชคดีของคุณก็คือ คุณจะสามารถผ่านไปได้อย่างดีในช่วงเดือนมิถุนายนตรงนี้ค่ะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ดาวเจ้าเรือนความรักของคุณก็คือดาวอังคาร ได้โคจรไปอยู่ในเรือนของดาวราหู ไปอยู่ในภพปุตตะค่ะ ส่วนดาวราหูนั้น ตีโกนไปถึงชาวลัคนาราศีตุลและไปอยู่ร่วมกับดาวศุกร์ที่เป็นดาวเจ้าตัวของคุณเองนั่นแหละค่ะ คำว่าตีโกนตรงนี้แพรวขออธิบายให้ฟังแบบนี้นะคะ หมายถึงการที่ดาวโคจรไปอยู่ในภพที่ห้าแล้วก็ภพที่เก้านับจากลัคนาของตัวเอง ดาวที่โคจรแบบนี้เรียกว่าดาวตีโกนค่ะ การที่ดาวตีโกนนี้ส่งผลในเรื่องของความสำเร็จนะคะ แต่ว่าในเรื่องของความรัก แพรวก็ต้องขอเตือนกันนะคะ ชาวลัคนาราศีตุล ถ้าคุณมีการคบซ้อนในช่วงเดือนมิถุนายนตรงนี้ ให้ระมัดระวังนะคะ คุณจะมีเรื่องจุกจิกใจ มีเรื่องมาทำให้คุณปวดหัว ทำให้คุณยุ่งยากแล้วก็ลำบากใจค่ะ คนโสดชาวลัคนาราศีตุล คุณมีโอกาสจะไปเจอกับพ่อม่ายหรือแม่ม่ายที่เขามองในเรื่องของผลประโยชน์ในเรื่องของตัวเงินเป็นหลักนะคะ ก็คือถ้าหากคุณจะไปคบหากับเขา คุณก็จะต้องมีเงินเป็นองค์ประกอบหลักในการคบหากันค่ะ คุณอาจจะต้องนำเงินไปช่วยเหลือหรือว่าไปให้เขา เขาถึงโอเคที่จะคบหากับคุณ หรือไม่เช่นนั้นก็อาจจะเป็นในเรื่องของผลประโยชน์เรื่องอื่นๆก็ได้ค่ะ แต่อย่างไรก็ดีนะคะ การคบหากันในช่วงตรงนี้ จะมีเรื่องของผลประโยชน์ในเรื่องของการเงินการทองเข้ามาเกี่ยวข้องอย่างแน่นอนค่ะ แพรวก็ขอให้ชาวลัคนาราศีตุลที่ยังโสดนะคะ พิจารณาดูให้ดีนะคะ ในการที่คุณจะคบหากับใครนะคะ ว่ามันเป็นความรักหรือว่าเป็นในเรื่องของประโยชน์ที่เข้ามากันแน่นะคะ ในช่วงนี้ค่ะ ส่วนชาวลัคนาราศีตุลคนที่มีครอบครัวมีคนรักหรือว่ามีแฟนอยู่แล้ว ในช่วงเดือนมิถุนายนตรงนี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือว่าเป็นผู้ชาย ขอให้คุณมีความมั่นคงกับคนรักกับครอบครัวกับแฟนของคุณให้มากนะคะ อย่าได้ออกนอกลู่นอกทางค่ะ เพราะว่าการที่ดาวศุกร์ไปสัมพันธ์อยู่ร่วมกับดาวพุธ ส่งผลให้คุณนะคะที่เป็นชาวลัคนาราศีตุลอาจจะมีจิตใจที่หวั่นไหวได้ง่ายๆในเรื่องของอารมณ์ความรัก และนอกจากนี้ ดาวศุกร์เนี่ยนะคะก็ยังโคจรอยู่ร่วมกับดาวราหูด้วย อาจจะทำให้เกิดกิเลสตัณหาในเรื่องของความรักเกิดขึ้นได้ค่ะ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีตุลนะคะ จงมีจิตใจที่มั่นคงต่อคนรักคู่ครองนะคะ มิเช่นนั้นแล้วอาจจะนำปัญหาในเรื่องของครอบครัวในเรื่องของความรักมาสู่คุณได้นะคะ ก็ขอให้คุณผ่านพ้นช่วงที่ดาวโคจรในลักษณะแบบนี้ไปได้โดยที่จิตใจไม่วอกแวกนะคะ สุดท้ายนี้แพรวพยากรณ์ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีตุลทุกท่านประสบความสำเร็จในเรื่องของการงาน การเงิน แล้วก็ความรักนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ